ดีวันอาทิตย์สีแดงค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 26 จ้า ยำหมากม่วงประเดิมก่อนพี่น้อง จอดอยู่ที่ด้านหลังโรงพยาบาลอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากจะกินผลไม้ก็มาอุดหนุนได้นะคะ ออกมา อันนี้คือเจ้าแรกแหกหมาน ยำหมากม่วงประเดิม ประเดิมของวันนี้คือยำหมากม่วงพี่น้อง ไผสะเอียส้มก็ฟ้าวมาเด้อ แม่ค้าอยากขาย เสร็จเรียบร้อยได้แล้วจ้า มะม่วงน้ำปลาหวานหนึ่งชุด ยำมะม่วงอีกชุดหนึ่ง แตงโมอีกชุดหนึ่ง ได้เลยจ้า กำลังเฮ็ดให้อยู่เด้อ <laughs> สีสวยมาก
อ๋อ นี่แตงโม
แตงโม
มันฝาดบ่จ้ะ ฝาด
หวาน หวานเลย บ่ฝาด แตงโมอันนั้นที่ว่าเพิ่นสั่งนั่นบ่ โอเค ได้
ก็ต้องใส่ก็ได้ เอาไม้จิ้ม เป็นโมบ้านเราเหรอ
แม่นค่ะ แตงโมสด มันแดง เขาใส่สี เขาฉีดสีใส่ อันนี้ น้ำปลาหวาน
ได้หมดจะแบบ
แตงโม20ค่ะ
ก็มะม่วง
มะม่วงปลาหวาน40บาท
ไม่เชื่อคะ
ลูกพลับนำแม่นบ่คะ
จ้ะ
40เป็น80บาทค่ะ
อันนั้นใส่ มีถ้วยจ้ะ
มี
หน่อยจ้ะ
เอาจะกินเลยบ่
ใช่ค่ะ เป็น
เป็น80บาท นึกว่าแต่จะเอาไปฝาก ก็เลย เอาไปใส่เองเด้อซั้น
สแกน80ด้วยจ้ะ
ได้ค่ะ
ไปเด้อ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับไม่ใช่ของจีนเหรอ
คะ
จีนมาจากจีนนี่เนาะ ครับ
น่าจะใช่มั้งเพราะว่า ไทยเราปลูกได้ยัง <laughs> ไทยเราปลูกได้ยังก็บ่รู้คือกันแต่ว่าส่วนหลายถ้าเป็นของมันนี่ถ้าบ่เป็นทางเหนือเขาก็ของจีน
ตอนนี้แอนตี้ของจีนมากเลย
บ่รู้คือกันเพราะว่าเจ้าของเป็นคนรับมาจากแม่ค้าอีกเจ้าอีกอันหนึ่งนะเราก็เลยบ่รู้ว่าเขาเอามาแต่ไส เหม็นยาสูบคัก ไสน้อสูบบุหรี่แถวนี้โรงบาลเด้อนี่เด้อ เตรียมม่วงต่อจ้า ลูกพลับได้แล้วนะคะ นี่ไทยเราก็เก่งเดะพี่น้องปลูกผลไม้แบบของต่างชาติได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ของต่างชาติบางทีเอามาปลูกในไทยก็ได้กินเหมือนกันนะ เสร็จเรียบร้อย มาค่ะทุกคน มากินนำกันเด้อ